สวัสดีค่ะ นิกกี้รถมือสองพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำ การออกรถนะคะ วันนี้ ก็มีช่องทางหลายช่องทางนะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากออกรถสบายๆนะคะ หรือว่าอยากผ่อนกับเต็นท์หรือว่าจัดไฟแนนซ์ leasing ไม่เช็คเครดิต แล้วก็ จัดไฟแนนซ์แบงค์นะคะ ก็ สอบถามกันมาได้นะคะ เรามีหลายช่องทางให้ที่ช่วยลูกค้านะคะ ท่านใดที่ออกรถยากออกรถที่ไหนออกไม่ได้ออกที่เรานิกกี้รถมือสองนะคะ สายแบ็คลิส สอบถามกันมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง สาม สอง สอง ห้า สาม นะคะ วันนี้มาให้คำปรึกษาและพูดคุยกันให้ สอบถามกันมาเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาทักทายกันนะคะ ท่านใดที่สนใจรถ อยากได้รถ ติดแบ็คลิสออกที่ไหนออกไม่ได้ออกที่เรานิกกี้สาย นิกกี้รถมือสองสายแบ็คลิสนะคะ วันนี้ให้คำปรึกษาได้ทันทีเลยนะคะ อันนี้คือเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งให้ลูกค้าได้ออกรถสบายๆนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่โทรสอบถามแล้วมันไม่เข้าเงื่อนไขสักเงื่อนไข ก็รอไปก่อนนะคะ หรือว่าลูกค้าโทรมาแล้ว งบดาวยังไม่พอก็สามารถ ออมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ดูรถไปเรื่อยๆตามที่เราลงในเพจไว้นะคะ ก็ วันไหนที่เก็บตังค์ได้ก็พร้อมก็โทรมาเลยนะคะ แล้วก็ดูรถ ตามที่ลงไว้เลยนะคะ รถใช้บัตรใบเดียว บัตรประชาชนใบเดียวก็มีนะคะ อันนี้คือสะดวกสบายมากค่ะ ท่านใดที่ไม่พร้อมจะซื้อวันนี้ก็ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ดูรถไว้ก่อน พอรถโดนใจก็โทรมาได้ทันทีค่ะ โทรจองหรือว่ามาเซ็น มาทำสัญญาแล้วก็ วางดาวแล้วก็เอารถกลับบ้านได้เลยนะคะ หรือ มันมีหลายช่องทางที่จะช่วยลูกค้านะคะ วันนี้นิกกี้รถมือสองสายแบ็คลิสให้คำปรึกษาทุกเมื่อนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ ทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจนิกกี้รถมือสองสายแบ็คลิสค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ